มาชมกันต่อครับ โอ้โห ตีไม่เข้าจุด อยู่แล้ว เป็นไง บอกแล้วมันมีตัว เป็นไง เจอกบใบบัวอีกแล้ว บอกแล้วตรงนี้มันมีตัว เป็นไง เป็นไง บอกแล้วตรงนี้มันมีตัวอีก เสร็จเลย
แต้มที่สองของน้าฟ้าอีกแล้วครับ ดวงไอ้นี่มันทำบาปขึ้นจริง
ไม่ธรรมดา
ไอ้คนบาป
<laughs> เห็นคนจะแห้วแล้ววันเนี้ย <laughs>
ยังเมื่อกี้จับพลาดไปตัว จับปุ๊บปล่อยเลย เปลี่ยนมุมไง หนึ่ง สอง สาม แนวตั้ง แนวตั้งครับ
บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่